สวัสดีครับผม Siriphot-Service ครับวันนี้เรามาติดตั้งตัว EV Charger นะครับ นี่นะฮะ ตัว EV Charger ของ Schneider นะครับตัวนี้เป็น AC Charge ขนาด 7.4 กิโลวัตต์นะครับ ตัวเครื่องเองสามารถรับได้สูงสุดถึง 22 กิโลวัตต์เลยทีเดียวนะครับถ้าเราจ่ายเป็นไฟ 3 เฟสเราใช้เป็นแบบ เป็น single phase นะฮะ เนื่องจากว่า สถานที่ให้ติดตั้งเนี่ยไฟไม่พอนะทั้งหมดมี3หัวจ่ายนะครับ กำลังจ่ายไฟกันอยู่นะครับกำลัง test ระบบไฟนะครับ ตรงนี้เราก็จ่ายไฟมาแล้วนะครับบิดสวิตช์ปุ๊บมันจะดับนะฮะ เปิด เขียว ครับพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ทั้งหมด3หัวจ่ายนะฮะ
ขึ้นป่ะ230
สถานที่ติดตั้ง นะครับก็โรงแรม 42C นะครับของที่นครสวรรค์นะฮะทั้งหมด3หัวจ่ายนะครับ ของบริษัท มีโลโก้นะฮะเล็กเขียวมีชัดจริง แล้วโอเคครับ ครับตอนนี้ก็ทดลองชาร์จนะครับ Good Cat นะครับ Good Cat ตัวนี้ ลอง